พุทธบุตรธรรมยาตรากว่า 340 รูปพร้อมด้วยอาสาสมัคร We Care We Clean ร่วมพัฒนาวัดบางปลาจังหวัดนครปฐม ประชาชนที่อาศัยบริเวณใกล้วัดนราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมพร้อมใจกันมาร่วมใส่บาตรแด่คณะพุทธบุตรธรรมยาตรา ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่จัดงานบุญล้านนาพิธีขอขมาพาติกรรมพระรัตนตรัยและถวายสังฆทานตานข้าวใหม่วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 107 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูงด้านวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตจัดปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองคาสเซิลประเทศเยอรมนี ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกเข้าสู่ DMC News ประจำวันพุธที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2559 ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลอง 3 FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถรับชมข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ DMC News หรือจะส่งข่าวกิจกรรมงานบุญมาที่ tvdmcnews@gmail.com วันนี้อยู่กับดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตค่ะ เริ่มต้นวันนี้นะคะกับทางคณะพุทธบุตรธรรมยาตรากว่า 340 รูป พร้อมด้วยอาสาสมัคร We Care We Clean ร่วมกันพัฒนาวัดบางปลาจังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับการพัฒนาวัดบางปลาได้เริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา โดยพุทธบุตรธรรมยาตรากว่า 340 รูป ได้ร่วมกันขุดดินรอบหอระฆัง และขนดินไปเกลี่ยบริเวณโดยรอบ พร้อมทั้งทำความสะอาดวิหารหลวงพ่อทั้ง 7 วิหารทองคำ โดยนำอุปกรณ์มาทำความสะอาดวิหารตั้งแต่กวาดหยากไย่บนเพดาน เช็ดพระพุทธรูป ขัดพื้นผิวองค์พระเจดีย์ ถูพื้น ทำความสะอาดเสนาสนะภายในวิหาร นอกจากนี้อาสาสมัคร We Care We Clean พร้อมด้วยสาธุชนยังได้ร่วมกันกวาดเศษใบไม้ เก็บเพชรพลอย แม้อากาศจะร้อนอบอ้าว แต่ยังช่วยกันรับบุญด้วยความปลื้มปิติ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ได้มาเผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก
วันนี้ รู้สึก เป็นปลื้มนะที่ณสถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกของหลวงปู่ วันนี้ลูกหลานของหลวงปู่ ในฐานะลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันหมดแหละก็มา ทำกิจกรรมที่วัดบางปลา ส่งมาถึง300กว่ารูปนะ แล้วก็ได้ช่วยงานได้ทำกันที่มอบหมายคงจะเรียบร้อยกันไปแล้วล่ะคนเนื่องจากว่ามีจำนวนเยอะมากนะงานใหญ่ก็เป็นงานเล็กถ้าสามัคคีกัน ซึ่งที่วัดบางปลาเนี่ยถ้าเฉพาะพระสงฆ์องค์เณรวัดบางปลามี10กว่ารูป จะขยับจะทำอะไรสักเล็กน้อยก็คงใช้เวลาอย่างเช่นในวันนี้งานที่ได้ถวายงานให้ ลูกหลานหลวงปู่ได้ทำกันเนี่ย ได้ คงต้องใช้เป็นเวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนแต่วันนี้วันเดียว เรียบเป็นหน้ากลองไปเลย <laughs> เพราะว่าได้ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันก็ถือโอกาสนี้ ขอบคุณขอบใจนะในลูกหลานหลวงปู่ทุกคนทุกท่านทั้งพระสงฆ์องค์เณรญาติโยมมาร่วมกัน กราบถวาย ความรู้สึกนอบน้อม ไปถึงหลวงพ่อพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมะด้วย จนถึงพระเถระของวัดพระธรรมกายทุกองค์ทุกรูปที่ได้จัดส่ง ลูกศิษย์มาช่วยงานที่วัดบางปลาถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ได้ไปมาหาสู่กันในฐานะที่เหมือนพี่เหมือนน้องกัน
I'm from Norway, and we have been talking about taking part in an event like this, and here we are, and working hard, see, <laughs> and well, it's a nice experience. We can do it. We can help. It's easy. My feeling? Ah, of course you have a good feeling, and the Thai people are very nice, smiling, and it affects me. <laughs> The Norwegian are not the same, really. So I think it's very nice to be here and do this work. So might come back.
ชื่อดัฟฟินวอลเลนค่ะ มาจากประเทศนอร์เวย์ ก็ที่ตัดสินใจมาวันนี้เพราะว่าจริงๆเขาตั้งใจมาโปรยดาวรวยมาทุกปี แต่ปีนี้ไม่มีการโปรยดาวรวย บอกเขาว่าพิเศษกว่าทุกปี แล้วก็หลวงพ่อก็อยากให้ลูกๆมีบุญก็มารับบุญที่วัด เขาบอกทำไมจะต้องเป็นวัด ก็บอกว่าเพราะว่าทุกๆปีที่มีการโปรยดาวรวยอะค่ะ ก็พระก็ได้มาพัก ก็เป็นการตอบแทน แล้วก็เป็นการแบบว่าตอบแทนแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาด การทำความสะอาดก็เหมือนกันแบบว่า การปัดขวาดสิ่งไม่ดีออกจากใจ ชำระล้างใจเราให้สะอาดเพราะว่าปกติเขาก็นั่งสมาธิบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกดีมีความสุขก็คือเห็นแบบเห็นทุกคนช่วยกันก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขเขาบอกว่าคนไทยยิ้มง่ายค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกแฮปมีความสุขกับการที่เขาได้ทำสิ่งที่ดีๆพวกนี้ค่ะ
ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้วัดนาราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะก็ได้ร่วมกันออกมาใส่บาตรคณะพุทธบุตรธรรมยาตราค่ะ สำหรับกิจกรรมตักบาตรแด่พุทธบุตรธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์อนุสรณ์สถาน7แห่งณวัดนาราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมได้เริ่มออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยมในพื้นที่ นำโดยพระภิกษุวัดนาราภิรมย์ท่ามกลางหมอกควันที่ปกคลุมในยามเช้าและในวันนี้มีชาวบ้านได้ออกมาใส่บาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ศรัทธาสูงส่งพร้อมทั้งกล่าวว่าปกติก็ใส่บาตรเป็นประจำอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ได้มีพระสงฆ์เพิ่มขึ้นจากทุกๆวันเห็นแล้วปลื้มมากๆอยากให้มีพระเยอะๆออกมาบิณฑบาตแบบนี้ทุกวันเพราะเป็นสิ่งที่ดีงามประเสริฐและได้บุญมากทุกรูปเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นแล้วเป็นที่ศรัทธาของชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ก็อยากให้มาแบบนี้บ่อยๆดีคนได้ใจกันเยอะไง ปึ๊บมาพระมาเยอะไงทุกทีแต่บรรดามาสององค์นั่นแหละ
ดีใจปลื้มเลย <laughs> พระมาเยอะ ก็ไปบอกตามญาติโยมบอกว่าไปตามปกติไม่เป็นไรว่าคนเห็นพระมาเยอะก็ตกใจ
สำหรับกำหนดการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่ง ในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2559 พุทธบุตรธรรมยาตราจะช่วยกันพัฒนาวัด 5 แห่งร่วมกับชาวบ้านในชุมชนและเด็กดีวีสตาร์ซึ่งได้แก่วัดตากล้องวัดสุขวัฒนารามวัดผาสุการามวัดรางกำหยาดและวัดลำพญา อีกทั้งจะมีพิธีทอดผ้าป่าที่วัดตากล้องวัดรางกำหยาดและวัดลำพญาในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 หรือค้นหาข้อมูลได้ที่ www.dmc.tv ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จัดสัมมนาพิชิตธรรมทายาทค่ะ สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นณห้องพุทธางกูลอาคารชมรมพุทธศาสตร์สากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีซึ่งมีนิสิตนักศึกษาจำนวนกว่า 200 คนจาก 54 สถาบันร่วมสัมมนาพิชิตธรรมทายาทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนิสิตนักศึกษาเครือข่ายชมรมพุทธศาสตร์สากลก่อนทำหน้าที่เชิญชวนเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยเข้าร่วมโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงรุ่นที่ 33 และโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ 2 ภายในงานคณะกรรมการชมรมพุทธทั่วประเทศได้รับฟังบรรยายจากวิทยากรรุ่นพี่ชมรมพุทธที่มีประสบการณ์ในเรื่องต่างๆได้แก่ความสำคัญของธรรมทายาท การทำหน้าที่กัลยาณมิตร รวมทั้งการวางแผนงานตามนโยบายในภาคเรียนที่ 2 นอกจากนี้ค่ะคณะกรรมการชมรมพุทธศาสตร์ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนตั้งใจที่จะนำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ไปใช้ในการทำหน้าที่ชวนเพื่อนๆ นิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศทำความดี และเข้าร่วมอบรมในโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงรุ่นที่ 33 และโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ 2 ที่จะจัดขึ้นในช่วงปิดภาคเรียนที่จะถึงต่อไปค่ะ เราขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ ทางธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้จัดงานบุญล้านนา พิธีขอขมาผาติกรรมพระรัตนตรัย และถวายสังฆทานตานข้าวใหม่ค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บูชา พระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเดือนเกิด โดยกัลยาณมิตรจิตตรง จารุชาติ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนพิธีถวายสังฆทานตานข้าวใหม่ ซึ่งเป็นบุญพิเศษประจำต้นปี มีกัลยาณมิตรประสิทธิ์ และเด็กชายอริทัศน์เพิ่มบุญมานำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายสังฆทานตานข้าวใหม่ จากนั้นเป็นพิธีขอขมาพระรัตนตรัย และในโอกาสนี้ค่ะท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ที่แต่ละท่านอาจเคยกระทำผิดพลาดล่วงเกิน ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในการสร้างบารมี และอธิษฐานจิตตั้งความปรารถนาในสิ่งที่ดีให้กับชีวิต และการสั่งสมบุญสร้างบารมีไปตลอด จากนั้นค่ะทุกท่านร่วมกันถวายไทยธรรมและข้าวสารแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งร่วมทำบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา และโครงการเผยแผ่ฟื้นฟูศีลธรรมโลก ตามดำริของพระเทพยานมหามุนี และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยการมาขอขมาพระรัตนตรัย เพื่อความบริสุทธิ์ของนักสร้างบารมีทุกท่าน และถวายกำลังใจให้กับพระพุทธศาสนา ด้วยการถวายข้าวสารแด่คณะสงฆ์ค่ะ ทางศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดขอนแก่นค่ะ จัดถวายสังฆทานประจำเดือนมกราคม โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดขอนแก่นได้จัดถวายสังฆทานประจำเดือนมกราคม โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้รับความเมตตาพระครูอัฏฐสารเมธีเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดวุฒารามเป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรสุภชาติเอื้ออริยกุลและครอบครัว กัลยาณมิตรวีรพงษ์โสแสนน้อย พร้อมด้วยครอบครัว เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายผ้าป่า พิธีถวายยารักษาโรค ถวายปัจจัยไทยธรรม ถวายสื่อธรรมะ ถวายค่ายานพาหนะ พิธีจุดเทียนเดือนเกิดถวายเป็นพุทธบูชา และพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยพระอาจารย์สุริยานาควีโรนำกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลา และในโอกาสนี้ค่ะประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพและสาธุชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ มาถึงในช่วงนี้นะคะ DMC News ค่ะมีภาพกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศ มาให้ได้รับชมกันติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 107 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงภายในงานพระอาจารย์ได้นำสาธุชนทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและเจริญสมาธิภาวนาเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่สาธุชนจะได้กล่าวคำอาราธนาศีลและประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยมีกัลยาณมิตรชูศักดิ์กัลยาณมิตรวิลาวันพฤกษวรรณเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรชวีวันชัยเสนา และกัลยาณมิตรศรีพรพรทิพย์สวัสดิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 107 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยกัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์เป็นผู้แทนอัญเชิญพานธูปเทียนแพมงคลไปยังหน้ารูปเหมือนคุณยาย ส่วนกัลยาณมิตรแพงศรีราธิจิตกัลยาณมิตรธินกรเกตแก้ว และกัลยาณมิตรสายรุ้งเวชกิจ เป็นผู้แทนอัญเชิญพานดอกไม้มงคล บูชาธรรมคุณยาย จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้รับชมสื่อวิดีโอคุณยายชุดพิเศษ ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณยาย และร่วมกันถวายปัจจัย พร้อมรับของที่ระลึกจากพระอาจารย์ และในโอกาสนี้พระครูใบดิกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายชิคาโกได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี พร้อมทั้งเชิญชวนสาธุชนให้มาร่วมงานสมโภชดวงแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลเพื่อสถาปนาอาคาร 72 ปี พระเทพยานมหามุนีที่กำลังจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคมนี้ ด้านกัลยาณมิตรเมืองคาเซิลประเทศเยอรมนีได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตมาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อทำบุญศูนย์ปฏิบัติธรรมณเมืองคาเซิล โดยพระอาจารย์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรกุสุมาเลิศคอนบุรีซีมอนและกัลยาณมิตรอุไรพรมั่งคั่งนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่พระอาจารย์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีถวายกองทุนต่างๆดังนี้กองทุนคิลานะเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรอุดมสุปัญญาโชติสกุลและกัลยาณมิตรยานีไกรเนอร์นำกล่าวคำถวายกองทุนปัญญาบารมีมีกัลยาณมิตรสิริพรมันล็อกและกัลยาณมิตรอูเลอกาวเอตนำกล่าวคำถวาย ส่วนกองทุนพระป่าสามัคคีมีกัลยาณมิตรอารีรักษ์เซอร์เคิลเฟลและกัลยาณมิตรรัมไพสเต็กเคอร์นำกล่าวคำถวายและในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาก่อนที่ทุกท่านจะร่วมกันถ่ายภาพหมู่เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้
กลับมาพบกับ DMC News ได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ
ปีนี้เสียดายเหมือนกันนะคะ เฝ้ารอตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ว่าอยากจะให้มีธุดงค์ธรรมชัยเหมือนปีที่แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรกิจกรรมรูปแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับชักจูงไปอีกรูปแบบหนึ่งสามารถเข้าถึงชุมชน สามารถเข้าถึงเด็กๆ เข้าถึงวัยรุ่นได้ง่ายนะคะ ยังไงก็สนับสนุนในกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆ รูปแบบเลยค่ะ กิจกรรมแบบนี้นะคะทำให้พวกเรา ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคนทำงานนะคะ ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเข้าวัดทำบุญสักเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถได้ร่วมกิจกรรมตรงนี้ค่ะ ได้ง่ายมากขึ้นนำพระพุทธศาสนาเข้ามาได้ใกล้ตัวมากขึ้น เหมือนฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้ประชาชนบางคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญนะคะ ได้เห็นสิ่งเหล่านี้เข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น อาจจะเป็นการจุดนะคะ ประกายในใจที่อยากให้เราอะค่ะได้ร่วม เข้าวัดทำบุญได้มากขึ้นค่ะ อยากให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามนะคะ อยากให้มีงานแบบนี้ไปในทุกๆปี เพราะเราทุกคนยังไงก็รอคอยกิจกรรมแบบนี้ไปทุกๆปีเลยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ
วันนี้มาจุดโคมประทีปค่ะ พาสาธุชนมาด้วยนะคะ มีความปลาบปลื้มมากเลยค่ะ ทุกๆบุญเลยค่ะ แล้วสาธุชนทุกคนที่มานะคะ ยินดีและเต็มใจมากเลยค่ะ ที่จะได้มารับบุญในวันนี้ค่ะ และเป็นบุญใหญ่มากเลยที่หลวงปู่รักลูกลูกหลานๆมากเลยค่ะ เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน ทุกคนมาปลาบปลื้มมาก อยากได้บุญอย่างนี้ทุกๆ ปีเลยค่ะ แต่เสียดายนะคะ ปีนี้ไม่ได้เดินธุดงค์ค่ะ ปลื้มค่ะปลื้มมากบุญทุกบุญที่ได้เห็นพระธรรมทายาททุกๆองค์นะคะ ได้บูรณะวัดทำความสะอาดทุกวัดที่หลวงพ่อจัดมาแบบดูในทีวีแล้วแบบ ปลื้ม ปลื้มมากทุกๆรูปแบบว่า ทำแล้วแบบใจใสมาก ไม่มีองค์ไหนที่แบบว่าจะไม่ใสเลยแล้วทุกๆที่ที่ไปนะคะ ชาวบ้านร่วมมารับบุญ แล้วก็เด็กดีวีสตาร์ก็มารับบุญด้วย และแถมยังได้ถวายผ้าป่าอีกนะคะ โหชาวบ้าน แล้วก็ได้เดินใส่บาตรตอนเช้านะคะ โหชาวบ้านเยอะมากค่ะ อยากให้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นมากเลย เพราะว่าอยู่ราชบุรีไม่มีค่ะไม่มี